กินอาหารที่อเมริกา vs กินอาหารที่ไทยอ่ะอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะ คือแบบเวลาอยู่ที่อเมริกาเนี่ย หลาย ๆ ครั้งก็คือจะกินอาหารฟาสต์ฟู้ดแบบนี้ ซึ่งมันทั้งง่ายสะดวกและรวดเร็ว เพราะการกินอาหารนอกบ้านเนี่ยคือมีราคาค่อนข้างสูง และหลายครั้งนะฮะมันก็ไม่ถูกปากเรา ดังนั้นนะฮะมันทำให้เรานั้นทำอาหารทานเองที่บ้านบ่อย ๆ และไม่ค่อยได้กินอาหารนอกบ้าน แต่เมื่ออยู่ที่ไทยทุกคนนี่เลยก็คือกินอาหารนอกบ้านแบบเยอะสุด ๆ คือสั่งกินมาเลยจุก ๆ อย่างนี่ชาไทยสองแก้วทุกคน โอ้โหดื่มขนาดนี้คืนนี้จะนอนหลับไหมเนี่ย หรือว่านี่ทุกคนโรตีหนึ่งจานจุกๆ เรียกได้ว่าอยู่ไทยเนี่ยก็คือกินเก่งมาก คืออาหารไทยมีหลากหลายมากๆ แถมราคาก็คือมันเข้าถึงได้ทุกคนกินนอกบ้านแบบนี้ได้ทุกวันสบาย เออแต่กินแบบในคลิปนี้มันก็เยอะไปเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเรามากันหลายคน ได้แบบแชร์กินอาหารหลากหลายแบบนี้เออจะบอกว่าที่อเมริกาหลายครั้งเขาก็ไม่แชร์อาหารกินกันนะ คือแบบจานใครจานมันแต่ที่ไทยเราก็คือแชร์อาหารกันเก่งมากแบบนี้เลยทุกคน คือกินกันแบบอร่อยสุดๆ และยิ่งกินกันหลายคนแบบนี้มันยิ่งสนุกทุกคนอาหารก็ยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก อาหารไทยคือ the best ดีที่สุดแล้ว